ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องใหม่ซิวสุรินไทยแลนด์มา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 ชมกันตัดหญ้าผม นี้หญ้าที่ปลูกหญ้าแพงโกราครับผม นี้กำลังตัดกันอยู่ ตัดหญ้าไปเลี้ยงงัวเนาะที่บ้านอำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับผมเลี้ยงงัวก็จะมีแปลงหญ้า แปลงหญ้าก็ต้องมาตัดครับผมเหนื่อยนะครับทำเกษตรทำเกี่ยวกับปศุสัตว์ก็ต้องมีแปลงหญ้าให้เขากินหญ้านี้เป็นคือหญ้าแพงโกราครับผม อาจจะสมัยก่อนก็จะเป็นทุ่งนาเนาะเขาก็เปลี่ยนแปลงมาแบบ ทำฟาร์มงัวโควากิว ก็จะมีแปลงหญ้าตัดหญ้าครับผมเหนื่อยนะฮะทำเกี่ยวกับปศุสัตว์เกี่ยวกับเกษตรต้องลงทุนเองประมาณนี้ทำเองตัดเองครับผมเลี้ยงเอง เหนื่อยครับผมเหนื่อยครับผมมาดูมาดูมามาดูชมภาพสวยๆ อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับผม เลี้ยงโควากิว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 มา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 เพื่อนๆมามามาตามมาตามมา
หญ้าเนเปียผม หญ้าเนเปีย เปียเนาะ ยาวนิดนึงเนาะ พอเนาะ ดูตัดหญ้าเนเปียให้วัวเนาะ การทำการเกษตรต้องปลูกหญ้า ช่องใหม่ซิวสุรินทร์ไทยแลนด์ มาดูตัดหญ้า หญ้าเนเปีย ตัดใส่ซาเล้ง เลี้ยงวัว เลี้ยงวัว